สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าสามเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะคือเรื่องสารละลาย สารละลายนะคะ มันจะเป็นของผสม ของผสมก็คือมีตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งอย่างนะคะ ผสมกัน แต่ keyword ของมันก็คือเนื้อนะคะ จะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาเรามองมันจะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้สารละลายนะคะจะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกเราเรียกว่า ตัวละลาย กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวทำละลาย อีกรอบนะคะ สารละลาย สารละลายจะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกคือตัวละลาย อีกส่วนหนึ่งคือตัวทำละลาย ตัวอย่างนะคะ เช่น น้ำเชื่อม อ่า น้ำเชื่อม เอ่อ น้ำเกลือ อากาศ อ่ะ ตัวอย่างนะคะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเกิดจากการรวมกันของ น้ำ กับน้ำตาล น้ำเกลือล่ะ น้ำเกลือก็เกิดจากการรวมกันของน้ำกับเกลือ อากาศ อากาศเกิดจากการรวมกันของ แก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สไฮโดรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊ส blah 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 เยอะมาก อ่ะ ทีนี้เราจะมาแยกว่า ในน้ำเชื่อมน้ำเกลืออากาศ อะไรเป็นตัวละลาย อะไรเป็นตัวทำละลาย อ่ะ อันแรกนะคะ ตัวละลายก่อน ตัวละลาย น้ำเชื่อม ตัวละลายก็คือ น้ำตาล น้ำเกลือ ตัวละลายก็คือเกลือ อ้าวยากและ อากาศ อากาศนะคะ ตัวละลายก็คือตัวที่มีปริมาณน้อย มีกี่ตัว ทั้งหมดก็คือตัวละลาย อ่ะ พวกนี้มีปริมาณน้อย แสดงว่าออกซิเจน ไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ เป็นตัวละลาย ส่วนตัวทำบ้าง น้ำเชื่อม อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำเป็นตัวทำละลาย น้ำเกลือก็น้ำเป็นตัวทำละลาย อากาศ ตัวที่มีปริมาณเยอะที่สุดจะเป็นตัวทำละลาย อ่ะ อันนี้คือตัวอย่าง ทีนี้สำคัญเลยนะคะ คือสารละลายเนี่ยมีสามสถานะ มีทุกสถานะเลย ของแข็งนะคะ ก็อย่างเช่น ทองเหลือง นาค นิโครม สำริด ของเหลว อ่า น้ำเชื่อม น้ำหวาน น้ำเกลือ ที่มีสถานะเป็นของเหลว และแก๊สนะคะ แก๊สก็เช่นอากาศ แก๊สหุงต้ม พวกเนี้ย ก็คือเวลาเราจะเช็คว่าอะไรเป็นสารละลาย ก็ให้เราเช็คว่ามันมีส่วนผสม มีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งชนิด แล้วเนื้อของมันเนี่ยกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน นั่นแหละคือสารละลาย อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสารละลายนะคะ มาดูความเข้มข้นของสารละลายนะคะ สารละลายเนี่ยเขาจะบอกออกมาในลักษณะของความเข้มข้นนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัว อ่ะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นให้หนึ่งตัวก่อนนะคะ ตัวแรกที่เราจะเรียนค่ะคือร้อยละ ร้อยละนะคะ ความเข้มข้นในหน่วยร้อยละ ร้อยละ บางทีเขาใช้สัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะ เราจะใช้ว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ เท่ากับด้านบนนะคะ จะต้องเป็นตัวละลาย ด้านล่างจะต้องเป็นสารละลาย ถ้าอยากรู้เปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วยหนึ่งร้อย ทีนี้ร้อยละนะคะ มันมีตั้งสามตัว อันแรกนะคะ ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยโดยมวลก็หมายความว่ามวลต่อมวล มันหน่วยเหมือนกันนะคะ มวลทั้งคู่ เขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าร้อยละโดยมวล อ่ะ ร้อยละโดยปริมาตร เรียกเต็มๆก็คือปริมาตรต่อปริมาตร มันเหมือนซ้ำอะค่ะ เขาก็เลยเรียกแค่ร้อยละโดยปริมาตร ต่อมาตัวสุดท้ายร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ไม่รู้จะย่อยังไง เขาก็เลยเรียกเต็มๆว่าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร มีสามตัว ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตร ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ทีนี้เวลาเราคำนวณ เด็กๆต้องตั้งสติดีๆนะคะ เราจะกระจายสูตรและจากสูตรเดียว เราจะกระจายเป็นสามสูตร อ่ะ วิธีการก็คือ ถ้าเขาให้หา อ่ะ หนูมารู้พื้นฐานตัวนี้ก่อน ถ้าเราพูดคำว่ามวล มวล หน่วยที่สื่อถึงมวลมีอะไรบ้าง หลักๆที่เราเจอก็คือกรัม ใช่ไหมคะ กรัม อ่ะ ปริมาตรล่ะ หน่วยของปริมาตรที่เราเจอบ่อยๆ ที่เราคุ้นเคย ก็จะมีมิลลิลิตร ลูกบาศก์ เซนติเมตร โอเคไหม มวลก็คือหน่วยจะต้องเป็นกรัม ปริมาตรหน่วยก็จะเป็นมิลลิลิตรหรือลูกบาศก์เซนติเมตร ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ อ่ะ ถ้าเรารู้ตรงนั้นแล้ว มาดูร้อยละโดยมวลค่ะ ร้อยละโดยมวล เวลาเราเขียนเราก็จะได้ว่าเปอร์เซ็นต์ โดยมวล ใช่ไหม เราจะแปลงสูตรนะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวล ตัวละลาย ตัวละลายก็จะต้องในหน่วยมวล นั่นหมายความว่าตัวละลายเนี่ยจะต้องออกมาเป็นหน่วยกรัม สารละลาย ก็จะต้องออกมาเป็นหน่วยกรัม นะ อันนี้คือร้อยละโดยมวล ตัวละลายมีหน่วยเป็นกรัม สารละลายก็จะต้องมีหน่วยเป็นกรัม แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย อ่า อันนี้คือร้อยละโดยมวล เราเปลี่ยนใหม่ เราไม่เอาเปอร์เซ็นต์โดยมวลและเราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร เปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร อ่ะ ร้อยละโดยปริมาตร ปริมาตรมีหน่วยเป็นอะไรนะ มิลลิลิตร หรือลูกบาศก์เซน ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะหาร้อยละโดยปริมาตร ตัวละลายก็จะต้องมีหน่วยเป็นมิลลิลิตร สารละลายก็จะต้องมีหน่วยเป็นมิลลิลิตร เช่นเดียวกัน อ่า ได้แล้วนะ อ่ะ ตัวสุดท้าย ถ้าเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร มวลต่อปริมาตร หมายความว่าด้านบนเนี่ยจะต้องมีหน่วยเป็นมวล หน่วยมวลในที่นี้ก็คือกรัม ข้างล่างจะต้องมีหน่วยเป็นปริมาตร ก็คือมิลลิลิตร นั่นหมายความว่าชื่อของเขาอะค่ะว่าร้อยละโดยอะไร มันจะเป็นตัวบอกเราว่า อ๋อ ข้างบนเราจะต้องใช้หน่วยมวลหรือปริมาตร ข้างล่างจะต้องใช้หน่วยมวลหรือปริมาตร ดูมาจากคำว่าร้อยละ ปกติเขาจะบอกว่าจำสูตรสามสูตรนะ แต่แม่มองว่ามันคือสูตรเดียวกัน เราก็จำแค่ เปอร์เซ็นต์ เวลาหาหาได้จากตัวละลาย หารด้วยสารละลาย แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย โอเคไหมอ่ะทีนี้ถามว่าโจทย์จะให้เราหาอะไรบ้าง บางทีโจทย์ก็จะถามเราว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ให้ตัวละลายกับสารละลายมา หรือโจทย์อาจจะให้ตัวละลายให้เปอร์เซ็นต์มาแล้วถามหาสารละลาย สามตัวนี้แหละเขาจะให้มาแล้วก็ให้เราหา วิธีที่ง่ายที่สุดคือเขียนสูตรทุกครั้งก่อนคำนวณนะคะอ่ะลองไปดูตัวอย่างค่ะอ่าทำให้ดูข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่านโจทย์จงคำนวณความเข้มข้นเป็นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลเด็กๆเขียนสูตรก่อนจะได้แทนค่าถูกต้องอ่ะเปอร์เซ็นต์โดยมวลก็เท่ากับตัวละลาย ส่วนด้วยสารละลายคูณหนึ่งร้อย เดี๋ยวลืม ร้อยละโดยมวลข้างบนก็ต้องหน่วยกรัม ข้างล่างก็หน่วยกรัม แรกๆมันก็จะช้าหน่อยเดี๋ยวเราทำได้ เราอยากทดยังไงก็เรื่องของหนูนะคะอาแทนค่าตัวละลาย โซเดียมคลอไรด์เป็นตัวละลายก็คือ ห้าสิบ สารละลาย สารละลายมันประกอบด้วยสองส่วนนะ ก็คือน้ำกับเกลือ ใช่ไหม ห้ามลืมนะคะ ฉะนั้นสารละลายก็คือ ห้าสิบ บวก สองร้อย ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย อ่ะ คำตอบก็คือ เท่าไหร่เนาะ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์โดยมวล อ่ะ โอเค อ่ะ เราก็ลองทำนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ข้อ หนึ่งจุดสาม เนี่ย ลองทำ เขาให้หน่วยเป็นโมลมา ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เด็กๆจะต้องเปลี่ยนจากโมลเนี่ย ไปเป็นกรัมก่อน โอเคนะ อ่ะ ก็ไล่ทำนะคะ ลองอ่านดู อ่ะ มันมีทั้งร้อยละโดยมวล อ่ะ นี่แม่ทำตัวอย่างที่สามให้ดูตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือ อ่ะ อ่านโจทย์ก่อน สารละลายกรดไนตริกเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยปริมาตร จำนวน ห้าร้อย จะมีกรดไนตริกปริมาตรเท่าไหร่ เขาบอกว่าร้อยละโดยปริมาตร อ่ะ ก็แทนเลยจ้า ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ เท่ากับข้างบนตัวละลาย ข้างล่างสารละลาย คูณหนึ่งร้อย อ่ะ ร้อยละโดยปริมาตรแสดงว่าข้างบน อ่ะหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ข้างล่างหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แทนค่าค่ะ เขาบอกว่าเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง แสดงว่า ศูนย์จุดสอง ต้องอยู่ฝั่งซ้าย นี่ไงเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ตัวละลาย เราไม่รู้ เราไม่รู้เราก็ให้เป็น x ก็ได้ค่ะ สารละลาย ห้าร้อย แล้วก็คูณหนึ่งร้อย อ่ะ สรุปก็คือ x จะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร ก็หมายความว่าสารละลายนี้จะมีกรดไนตริก เท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ ให้หนูลองทำนะคะ นี่อย่างอันนี้ร้อยละโดยเท่านี้ มันคือร้อยละโดยอะไร กรัม กรัมก็คือมวลใช่ไหมล่ะ ลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์เซนก็คือปริมาตร โอเค อ่ะ เดี๋ยวมอบหมายนะคะ ให้เราทำ นี่ ไล่มาหน้าต่อมาเลยจนกระทั่งถึงข้อที่ห้า ทำไล่มาเลยนะคะ จนถึงข้อที่ห้า โอเคค่ะ นั่งทำด้วยนะ อ่า แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ